อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่อยู่หลังเฉลิมไทยนะคะ ชื่อร้านปั้นเกียว อันนี้กิมจิสั่งเกียมเกียมอี หมูตุ๋นนะคะ ต้มยำ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่หลังเฉลิมไทยตรงข้ามกับวอพาณิชย์อะค่ะ อันนี้เป็นเส้นเกียมเกียมอีนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆเส้นดองแดงที่ใส่กับส้มตำอะค่ะ เป็นแป้งปั้น เป็นแบบเนี้ยค่ะ น่ากินไหมคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่งกินนะคะ อร่อยมาก หมูตุ๋น อันนี้เป็นร้านบาร์บีคิวย่างนะคะ มีตัวเลือกให้หลายอย่างมาก อันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวหมูไก่ แล้วก็เป็นเนื้อไก่ล้วน แล้วก็มีปีกไก่นะคะ แล้วก็อันนี้คือหนังไก่ อร่อยมาก แล้วก็มีไส้กรอก นี่เลยคุณลุงกำลังย่างอยู่ตรงนี้เลย น่ากินมากทาเนยด้วยนะคะ เพื่อความหอมของตัวบาร์บีคิว มันก็จะเป็นเนยที่เขาไปทาแล้วก็พริกไทยโรยค่ะ แล้วก็เกลือ อร่อยมาก ก็จะเป็นไข่หงส์กับไข่นกกระทานะคะ ขายอยู่ตรงหน้าร้านวอพาณิชย์ค่ะ ตรงข้างหลังเฉลิมไทย ทอดกันใหม่ๆเลย น้ำมันใหม่มาก มีน้ำร้านน้ำตาลสดนะคะ จากแม่กลอง แก้วละยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทก็จะเป็นแก้ว เป็นร้านลูกชิ้นทอดนะคะ ก็จะทอดกันตรงนี้เลยสดๆ มีหลายอย่างมาก นี่ก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะ ที่เขาใส่ไส้ครีมสีขาวลงไป แล้วก็ข้างในจะเป็นไส้ฝอยทอง แล้วก็อันนี้เป็นไส้เค็มอะค่ะ ที่ทำจากมะพร้าว รสชาติก็แบบเค็มๆหวานๆนิดนึง อันนั้นเขากำลังป้ายครีมอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ไส้ลงไป ข้างใน น่ากินมาก นี่ก็จะเป็นไส้ฝอยทองนะคะ เวลาเรากินแล้วรสชาติมันจะเข้ากับครีมสีขาวที่เขาใส่เข้าไปมากๆเลยค่ะ Thank you for watching. Don't forget to subscribe.